บริษัท Sriracha Green Point Group จำกัด ผู้นำด้านงานบริการแบบครบวงจรในภาคตะวันออก งานบริการด้านแม่บ้าน รักษาความสะอาด ด้วยบุคลากรที่ได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี งานบริการรถรับส่ง บริการรับส่งผู้บริหารด้วยรถตู้ที่ทันสมัยสะดวกสบาย เพราะความปลอดภัยของคุณคืองานของเรา งานบริการด้านการรักษาความปลอดภัย รถบัสรับส่งพนักงานที่ทันสมัยและสะดวกสบาย ปัจจุบันเรามีลูกค้ามากกว่า 30 โรงงาน รถจำนวนมากกว่า 500 คัน บริการรถขนส่งสินค้า เรามีรถหลากหลายประเภท เพื่อให้เหมาะสมกับสินค้าของท่าน แม่บ้านทำความสะอาดในสำนักงาน มาตรฐานการบริการด้วยรอยยิ้ม และใส่ใจในทุกๆรายละเอียด ด้านคนสวนและการดูแลสวน ที่พร้อมดูแลเอาใจใส่ให้สวนของท่านดูสวยงามอยู่เสมอ บริการดูแลพื้นที่สีเขียวในนิคมอุตสาหกรรม เรามีทีมงานมืออาชีพที่มากประสบการณ์ บริการรับออกแบบและจัดสวน ด้วยการจำลองแบบแปลนในรูปแบบ 2 มิติและ 3 มิติ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า เรารับออกแบบสวนที่มีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ให้เราได้ดูแลคุณ บริษัท Sriracha Green Point Group จำกัด